ช่อง YouTube ป้ากรองเล่าเรื่อง ขอนำเสนอ อี พี ยี่สิบสอง ตอนคืนผีป่วนคุก เป็นเรื่องราวของผู้คุมที่อยู่เวรรักษาการ กลางคืนกับนักโทษที่เสียชีวิต ด้วยโรคประจำตัว ดวงวิญญาณยังมีห่วง ไม่อยากตาย เครียดแค้นผู้คุมและผู้ช่วยเหลืองาน ตามหลอกหลอนไปทั่ว สร้างความหวาดกลัวไปทั่วทั้งเรือนจำ มารู้จักตัวละครและนามสมมุติในเรื่องกันก่อนค่ะ นยดาว นักโทษชั้นเยี่ยม รักและเป็นห่วงแม่และลูกมาก ป้าแดงแม่ของดาว เป็นแม่ค้าส้มตำฝีมือดี น้องตะวัน ลูกสาวของดาว นักเรียนชั้นประถมสี่ โรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง คุณหมอปุ๊ก คำเรียกขานพยาบาลในเรือนจำ พี่ตุล นักสังคมสงเคราะห์ ผู้ช่วยพัสดีเวร น้องฝุ่น เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ประจำเรือนนอนหนึ่ง เข้าเวรผลัดหนึ่งและเวรโรงพยาบาล อาจารย์พุทธ ผู้คุมชายประจำเวรประตู น้องโบและน้องบิว เจ้าหน้าที่ฝ่ายฝึกวิชาชีพผลัดหนึ่ง ส้ม ผู้ช่วยเหลือ และแม่ห้อง ห้องสิบสาม ป้ากรองขอพาท่านผู้ฟัง ย้อนเวลาก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวันนะคะ ซึ่งเป็นวันโกน ในเรือนจำจะมีแพทย์ผู้รับผิดชอบ อย่างน้อยจำนวนหนึ่งอัตราที่ต้องเข้ามาตรวจรักษาอาการ นักโทษที่มีอาการป่วย เรือนจำนี้ก็เช่นกัน นักโทษนั่งรอแพทย์เข้าตรวจ รอแล้วรอเล่า ก็ยังไม่มีวี่แววของแพทย์ผู้ตรวจจะเข้ามา เสียงโทรศัพท์สายนอกของห้องพยาบาลดังขึ้น หมอปุ๊กนางพยาบาลรับโทรศัพท์ ดูสีหน้าไม่ดีนัก เดินตรงมาที่นักโทษรอตรวจแล้วพูดว่า วันนี้คุณหมอใหญ่ติดภารกิจด่วน เดี๋ยวคุณปุ๊ก ตรวจอาการพวกเราแทนก็แล้วกัน เข้ามาตามคิวเลยค่ะ ในจำนวนนั้นมีนยดาว ผู้ช่วยงานของฝ่ายการศึกษา มีอาการหอบกำเริบ หมอปุ๊ก รีบตรวจประเมินอาการพ่นยาขยายหลอดลมให้ จนอาการทุเลา และแนะนำให้นยดาว นอนพักดูอาการ หากอาการกำเริบอีก คืนนี้ต้องย้ายจากห้องสิบสาม มาแอดมิดเรือนพยาบาล นยดาวปฏิเสธคำแนะนำของหมอปุ๊ก อ้างว่ามีงานช่วยสอนนักเรียนผู้ไม่รู้หนังสือ นยดาวยกมือไหว้ ขอบคุณและเดินจากไป ทันใดนั้นเอง สายตาของหมอปุ๊ก เห็นภาพตรงหน้า นยดาวไม่มีศีรษะ หมอปุ๊กหลับตาลง พักสายตา สงสัยจะหิวจนตาลายมั้งเรา แล้วค่อยๆลืมตาอีกครั้ง ก็ปกติดี ศีรษะนยดาวก็อยู่ปกติ เธอส่งยิ้มให้กับหมอปุ๊ก โบราณว่าไว้ มันคือลางร้ายบอกเหตุการณ์ ให้รู้ล่วงหน้าว่าคนคนนั้น ดวงถึงฆาตอาจถึงตายได้ หมอปุ๊ก โทรศัพท์รายงานแพทย์ผู้เกี่ยวข้อง แพทย์อนุญาตหากนยดาวมีอาการหอบกำเริบรุนแรงพ่นยาแล้วไม่ทุเลา ให้ส่งต่อโรงพยาบาลได้เลย หมอปลุก เตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องในการนำนยดาวส่งตรวจฉุกเฉิน ต่อมาอาการของนยดาวดีขึ้น ใครหนอจะร่วงพ้นความตายไปได้ ฝ่ายปกครอง ประกาศเรียกให้นยดาวออกเยี่ยมญาติ ป้าแดงแม่ของดาวพาน้องตะวันลูกสาวของดาว มาเยี่ยมแม่เป็นครั้งแรก สามแม่ลูกหลานมองกันด้วยแววตารันทด หดหู่ใจยิ่งนัก ดาวบอกแม่กับลูกว่าเดือนหน้าเธอจะได้ ปล่อยตัวพ้นโทษแล้ว เธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะดูแลแม่และลูกอย่างดีที่สุด โอ้อนิจจา ชีวิตคนเรานี้ช่างสั้นเหลือเกิน แค่หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออก เพียงสี่ถึงห้านาที ก็ตาย แล้ว ดาวก็เช่นกัน กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์ว่าฝนจะตก ต่อเนื่อง ฤดูหนาวจะมาไวกว่ากำหนด และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในคืนผีป่วนคุก มาฟังกันเลยค่ะ ฝนตกอย่างไม่ลืมหูลืมตา เป็นเวลาเดียวกับผู้คุม รายงานตัวพอดี ต่างแยกย้ายไปประจำจุดที่รับผิดชอบ และช่วยกันตรวจค้นตัวนักโทษอย่างละเอียด ก่อนจะนับยอดเข้าห้อง แล้วปิดประตูใส่กุญแจ ละอองฝนสาดใส่ร่างของผู้คุม และนักโทษ ใช้เวลาเก็บขังทั้งสองเรือนนอนราว สี่สิบห้า นาที วันนี้ฝนตกทำให้นักโทษ กลัวเสื้อผ้าเปียกฝน จึงให้ความร่วมมือกับผู้คุม ในเวรดีเป็นพิเศษ สถานที่เกิดเหตุการณ์ ในเรื่องคือห้องนอน ที่สิบสามชั้นบน เป็นห้องของนยดาว ด้วยความรีบร้อนเธอลืมยาพ่นขยายหลอดลม ไว้ในล็อกเกอร์ ส้มแม่ห้อง มีนิสัยเข้มงวดเธอจะเรียนรู้นิสัยของผู้คุมแต่ละคนที่เข้าเวร ใครเวรเข้มงวด ใครเวรหมูหวาน เรียกว่าปรับตัวให้เข้ากับเจ้าหน้าที่เพื่อความอยู่รอดของสมาชิกในห้อง วันนี้เวรโหด ทำตัวดีๆกันล่ะ ส้มประกาศให้ได้ยินกันทั่วห้อง ดาวมีอาการหอบ พี่ส้มดาวลืมยาพ่นไว้ในล็อกเกอร์ เสียงสมาชิกในห้อง ที่นอนข้างดาวแจ้งแม่ห้อง รู้แล้วเดี๋ยวจะแจ้งคุณให้ พอดีผู้ช่วยงานซึ่งเป็นแม่บ้านเดินมา แม่บ้านฝากบอกคุณข้างล่างด้วย ว่าดาวเป็นหอบลืมยาพ่นไว้ในล็อกเกอร์ แม่บ้านพยักหน้ารับรู้ วันๆใครจะรู้บ้างว่า พวกเธอที่อยู่ในกำแพงทำอะไรกันบ้าง นอกจากกินนอน แม่บ้านเปรียบได้กับมือขวาของเจ้าหน้าที่ เธอรู้และทำได้ทุกอย่างยกเว้นเป็นเจ้าหน้าที่ เธอรับคำสั่งจากคุณตุ่น ให้ประชาสัมพันธ์เรื่องขอทุนการศึกษาให้บุตร กว่าจะครบทุกห้อง แม่บ้านก็ลืมเรื่องของดาวสิ้น จนเก็บขังรอบสุดท้าย เธอจึงรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบทันที ที่นึกได้ คุณคะห้องสิบสามเป็นหอบค่ะ ส้มตะโกนสุดเสียง แข่งกับเสียงฝนตก ดาวหอบมากขึ้น สมาชิกในห้องพร้อมใจกันตะโกนสุดเสียงว่า คุณคะห้องสิบสามดาวเป็นหอบค่ะ ได้ผลจริงๆด้วยค่ะ ท่านผู้ฟัง บรรดาเจ้าหน้าที่ตั้งวงทานมื้อเย็นวงแตกทันที คุณตุ่นแม่เวรคว้าพวงกุญแจเรือนนอน หมอปุ๊กสะพายกระเป๋ายาฉุกเฉิน น้องปุ่นคว้าโทรศัพท์ไร้สาย ลุกขึ้นพร้อมกัน วิ่งขึ้นบันได ตรงไปยังห้องสิบสาม แม่ห้องคนป่วยอยู่ไหน อุ้มออกมา คุณตุ่นไขกุญแจห้องขัง ปุณโทรบอกพัสดี ส่งโรงพยาบาลด่วน ร่างของดาวอ่อนปวกเปียก เธอหมดสติไปแล้ว หมอปุ๊กจับชีพจรดาวไม่ได้ เธอทำ ซี พี อาร์ จนดาวฟื้นกลับมา พี่ตูนพาดาวไปพ่นยาที่พบก่อน ระหว่างรอรถมารับ หมอปุ๊ก พูดเสียงปนหอบจากการใช้แรงกดนวดหัวใจทำ ซี พี อาร์ เวลาขณะนั้นราวหนึ่งทุ่ม ฝนยังคงตกพรำพรำ แม่ห้อง ส้ม อุ้มร่างของดาว วิ่งลงบันไดอย่างไม่ห่วงตนเอง จะตกบันไดลงมาตาย เมื่อพ่นยาแล้ว ให้ออกซิเจนไว้ตลอดเวลา ได้ยินเสียงรถของเรือนจำแล่นเข้ามา ทุกคนช่วยกันยกร่างของดาวขึ้นรถ โดยมีหมอปุ๊กเป็นผู้ประสานงานโรงพยาบาล คุณตุ่นและน้องปุ่น ทีมควบคุมตัวนยดาว ดาวเป็นไงบ้างลูก อดทนนะ เดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาล เสียงคุณตุ่นดัง แข่งกับเสียงรถและเสียงไซเรนขอทาง หมอปุ๊กประคองถังออกซิเจนขนาดกลาง แรงเหวี่ยงของรถจากความเร็ว มือข้างหนึ่งของเจ้าหน้าที่ เกาะตะแกรงเหล็กข้างรถไว้แน่น หมอปุ๊กระวัง ใช้เวลาเดินทางจากเรือนจำถึง โรงพยาบาล สิบห้า นาที ดาวหมดสติไม่มีสัญญาณชีพ ทีมแพทย์พยาบาลช่วยฟื้นคืนชีพ ราว ยี่สิบ นาที แต่ไม่สำเร็จ ไม่สามารถช่วยชีวิต ของนย.ดาวไว้ได้ แพทย์เดินมาแจ้งเจ้าหน้าที่ทั้งสาม ด้วยตัวเอง พยาบาลและผู้คุม มีสีหน้า เคร่งเครียด รู้มาว่าดาวจะปล่อยตัว ราวสิ้นเดือน พัสดีเวรรับแจ้งรายงานการเสียชีวิตของดาว พร้อมกับประกาศเรียกชื่อขณะนั้นเป็นเวลาทุ่มครึ่ง นย.ดาวจรัสฟ้า ปล่อยตัวค่ะ เสียงประกาศปล่อยตัว กลางอากาศ ทำให้ห้องสิบสามตกใจ และมีอาการหวาดกลัว เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังเป็นหมีกินผึ้ง เจ้าหน้าที่ผลัดหนึ่งที่เหลือ คือโบและดิว ต่างพากันเดินตรวจดูความเรียบร้อย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้นักโทษ ฝนตกไม่หยุด สัญญาณทีวีไม่มี พัสดีเวรจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ ให้งดทีวี บรรยากาศ ในเรือนจำเงียบ จนวังเวง ป้ากรองขอเล่าเหตุการณ์ ช่วงดาวสิ้นลม จิตสุดท้ายของเธอ ไม่ยอมตาย เธอพยายามสู้จนจิตหลุดออกจากร่าง กลับไปหาแม่และลูกสาวที่บ้าน ผู้เป็นแม่และลูกสาวของดาว นอนดูทีวีเพลินๆ จู่ๆ สุนัขตัวโปรดของดาว ก็กระดิกหาง พร้อมส่งเสียงเห่าหอน อยู่ข้างรั้วบ้าน เสียงกดออดดังกังวาน น้องตะวันเดินไปที่ประตูรั้ว แม่ดาวกลับมาแล้ว ป้าแดงรับโทรศัพท์จากเรือนจำต้นสังกัดของดาว แจ้งเรื่องการเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว ศพอยู่โรงพยาบาล ป้าแดงช็อกเป็นลมหมดสติ ล้มทั้งยืน ก่อนที่ศีรษะจะฟาดพื้นทันใดนั้น มีมือปริศนายื่นมารับร่างไว้ ป้าแดงได้ยินเสียงสะอื้น แม่จ๋าดาวมาลา แม่กับลูกค่ะ ด้วยความรักและเป็นห่วง ดาวปรากฏ กายให้น้องตะวันเห็น ดาวเข้ามากอดจูบลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย ตะวันหลับด้วยความสุข ทุกอย่างคือความฝัน เสียงโทรศัพท์ดังต่อเนื่อง ป้าแดงผู้เป็นแม่ของดาว มองดูนาฬิกาขณะนั้นเวลาสามทุ่มครึ่ง ป้าแดงรับโทรศัพท์ ใจคอไม่ดี เป็นการแจ้งข่าวร้ายดาวเสียชีวิตด้วยอาการหอบ รุนแรง นี่คือความจริงที่ยากจะทำใจ รับมันได้ เมื่อวานยังเห็นหน้าพูดคุยกัน ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะอยู่ดูแลกัน ยายหลานกอดกันร้องไห้ อย่างน่าเวทนายิ่งนัก ป้ากรองขอกล่าวถึงดวงวิญญาณของดาว ด้วยความแค้นที่ยังไม่อยากตาย คิดโทษเพื่อนในห้อง ที่ไม่คิดช่วยเธอจริงจัง โกรธแม่บ้านที่ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ โกรธคุณคุณในเวรทุกคน โดยเฉพาะหมอปุ๊ก ที่ช่วยเธอไว้ไม่ได้ ในเรือนจำเล่าต่อๆกันมาว่ามีกฎของเจ้าพ่อเจตคุปผู้เป็นใหญ่ที่ปกครองดูแลทุกชีวิต และทุกดวงวิญญาณของผู้กระทำผิด ตามคำพิพากษาของศาล การตายก่อนวันพ้นโทษไม่ถือว่าพ้นผิด ต้องจองจำดวงวิญญาณ จนวันสิ้นสุดของโทษจริง ดาวก็เช่นกัน เหลือเวลาอีกสิบสามวันก่อนปล่อยตัว ดวงวิญญาณของเธอกลับเข้าเรือนจำ คุณ คุณขาเปิดประตูให้หนูเข้าหน่อย ดาวร้องเรียก พลางเขย่าประตูเหล็กเสียงดัง อาจารย์พุทธ ผู้คุมชาย ผ่านการบวชเรียน มีจิตเมตตาและเข้มแข็ง นอนอยู่ในห้องดูทีวี อยู่ในห้องพักเวรของเจ้าหน้าที่ประตู พอรู้จากพัสดีเวรบ้างว่า ดาวเสียชีวิตที่โรงพยาบาล จึงตะโกนถามออกไปว่า ดาวใช่ไหมถ้าใช่ดาวเข้าไปได้เลย คุณพุทธอนุญาต ขอบคุณค่ะ เสียงเขย่าประตูเงียบลง เสียงลากรองเท้าแตะเป็นจังหวะมาหยุด ตรงหน้าห้องพักเวรประตู ทันใดนั้นเอง เสียงกดออด หนึ่งครั้งดังขึ้นที่ฝ่ายปกครอง อาจารย์พุทธอุทานในใจ บรรลัยจัก ผีโคตรเฮี้ยน กดออดด้วย น้องปุ่น เจ้าหน้าที่เวรผลัดหนึ่งมีหน้าที่ตรวจ สอบ กล้องวงจรปิดทุกตัวในเรือนจำ สะดุ้งสุดตัว ดูกล้องวงจรหน้าประตู ไม่พบสิ่งมีชีวิตอยู่เลย น้องใจเต้นขนหัวรุก ความกลัวจู่โจมเข้ามาและนึกถึงดาวผู้ตาย ทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องคำรามดังรั่นน่ากลัว สุนัขนอกกำแพงส่งเสียงหอน รับกันอย่างโหยหวน น้องปุ่นนั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนเก้าอี้ด้วยความกลัวสุดขีด น้องปุ่นกดโทรศัพท์ภายในเบอร์เรือนนอนหนึ่ง ไม่มีใครรับสาย แต่ได้ยินเสียงเย็นๆช้าๆว่า ดาวรับสายค่ะ คุณโบกับคุณบิวไม่อยู่ค่ะ คุณปุ่น กลัวผีไหมคะเอ๊ะเอ๊ะ น้องปุ่นตัวแข็งทื่อ ขนหัว รุกชูชันตั้งชิโดชิเด คุณโบคุณบิวเจ้าหน้าที่เวรผลัดหนึ่งเดินตัวติด กันราว กับฝาแฝด เดินตรวจนับยอดผู้ต้องขัง ยอดครบ มาทุกห้อง พลันหยุดที่ห้องสิบสาม ยอดห้องเขียนไว้ว่า สามสิบห้าคน นับยอดซ้ำอีกรอบทำไม มันเกินมาคนหนึ่ง นับใหม่ ผู้ต้องขังนับยอดหนึ่งสองสาม จนถึงสามสิบห้า แล้วใครกันคนที่สามสิบหก ผู้ต้องขังคนที่สามสิบห้าหันไปดู คุณพระช่วย ใบหน้าของดาวขาวซีด นับช้าๆว่า สามสิบหกค่ะ เสียงหวีดร้องดังก้องเรือนจำ เงียบๆหน่อยค่ะ มีใครป่วยหนักไหมส้ม แม่ห้องกำลังจะตอบไปว่า ไม่มีค่ะ แต่มีคนยกมือ หนูมีอาการหอบ ขอยาพ่นหนูด้วย พาหนูไปโรงพยาบาลทีค่ะ หนูไม่อยากตาย เสียงดาวดังขึ้น ภาพดาวนอน หายใจหอบอยู่กลางห้อง เสียงหวีดร้องดังขึ้นอีกครั้ง ดาว ดาว มาแล้ว ผีหลอก ผีหลอก ผู้ต้องขังต่างถอยร่นมาอยู่รวมกัน แถวทางออกหน้าประตูห้อง ฟังก่อนค่ะ ฟังก่อน ทุกคนสวดคาถาชินบัญชรได้ไหม ถ้าได้ สวดเลย เสียงบทสวดดังขึ้น เป็นสัญญาณบอกเหตุว่า ห้องสิบสามเจอดีเข้าแล้ว แม่ห้องที่เหลือปลุกลูกห้องให้ช่วยกันสวด ไล่วิญญาณของดาว จากนั้นแผ่เมตตาและแผ่บุญกุศล ด้วยบารมีคาถาชินบัญชร ดวงวิญญาณของดาว กระเด็นออกจากห้องสิบสาม ไปตกอยู่แถวแถวห้องพักเวรเจ้าหน้าที่พยาบาล หมอปุ๊กหลับทั้งชุดพยาบาล มาตกใจตื่นได้ยินเสียงคนเรียกให้ช่วย ช่วยด้วย หนูหายใจไม่ออก หมอปุ๊ก ทำไมไม่ช่วยหนู หนูไม่อยากตาย หมอปุ๊ก คิดว่าตัวเองหูแว่ว คุณตุ่นผู้ช่วยพัสดีนอนอยู่ห้องพักเวรเรือนอนสอง กับพัสดีเวร ขณะที่ทั้งสองหลับสนิท พลันได้ยินเสียง ผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น อยู่แถวหน้าต่าง <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ตรงหัวนอน ดังโหยหวน เป็นใครไปไม่ได้นอกจากดาว ทั้งพัสดีและผู้ช่วย ต่างดึงผ้า มาคลุมโปงไว้ เหงื่อเม็ดโป้งๆออกเต็มใบหน้า ทั้งที่เปิดแอร์อยู่ ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์เรือนอนสองก็ดังขึ้น คุณโบคุณบิวเดินมาเข้าห้องน้ำแบบแพ็คคู่ เดินมาหยุดรับโทรศัพท์เปิดโฟน ได้ยินเสียงเย็นๆช้าๆดังมาจากโทรศัพท์ หนูยังไม่อยากตาย คุณคะ กลัวผีไหมคะ ให้ดาวเดินเป็นเพื่อนไหมคะ เอ๊ะ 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 ได้ผลเจ้าหน้าที่ทั้งสองร้องรั่น ผีหลอก ผีหลอก ทั้งพัสดีเวรผู้ช่วย หมอปุ๊ก ต่างวิ่งออกมาดู เห็นเจ้าหน้าที่ผลัดหนึ่งยืนกอดกันแน่น ทุกคนมารวมกันในห้องพักเวร เรือนนอนสอง อีกหลายชั่วโมง กว่าจะสาง เจ้าหน้าที่ผลัดสองเดินตรวจแนวกำแพงสี่ด้าน ขณะเดินเสียงสุนัขหอนดังมาจากนอกกำแพงเรือนจำ ทันใดนั้นเอง เจ้าหน้าที่ทั้งสามคนได้ยินเสียงเย็นๆช้าๆ ให้ดาวเดินเป็นเพื่อนไหมคะคุณเอเอเอ ได้ผลเจ้าหน้าที่ผลัดสองทั้งสามคน ส่งเสียงร้องพร้อมกันว่า ผีหลอก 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 ต่างวิ่งกันไปคนละทิศคนละทาง ด้วยความตกใจกลัว กล่าวถึงดวงตาคู่หนึ่ง มองมายังผู้คุม และวิญญาณผีร้าย ยังเห็นใจ ในฐานะผู้เป็นใหญ่ ในเรือนจำแห่งนี้ ตวาดเสียงดังได้ยินเฉพาะดาว พอได้แล้ว หยุดหลอกหลอนเจ้าหน้าที่ ฝ่าฝืนฉันจะขังลืมเลย น่าสงสารเจ้าหน้าที่นะคะ ไหนจะเหนื่อยงานประจำ ต้องอยู่เวร แล้วยังต้องมาเผชิญกับผีในเวร มาป่วนอีก ทำไงดีคะ ท่านผู้ฟัง อี พี นี้ ป้ากรองอยากให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากให้ดาว ดูแลเอาใจใส่ตนเองให้มาก เป็นพิเศษในเรื่องโรคหอบหืด ยาพ่นต้องพ่นต่อเนื่อง พกติดตัวไว้ตลอดเวลา ออกกำลังกายบ้าง พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ ในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลง ไปสู่สุคติภูมินะคะ ดาวจรัสฟ้า ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผลงานในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ